ลดพุงแบบไม่โหดด้วย 5 เคล็ดลับง่ายๆ อยากพุงหายต้องอดอาหารออกกำลังกายหนักจริงหรือ ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องทรมานหนักขนาดนั้นเลย อยากหุ่นดีพุงหายใช้แค่ 5 เคล็ดลับทำง่ายๆ รับรองจุดๆๆชัวร์ 1. กินช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียดจะช่วยให้อิ่มเร็ว กินได้น้อยลงแถมย่อยง่ายด้วย 2. จัดสัดส่วนอาหารแต่ละมื้อ เน้นผัก 50% โปรตีน 25% และคาร์โบไฮเดรต 25% จะช่วยควบคุมแป้งและน้ำตาล 3. เลือกขนมจุกจิกระหว่างวันเป็นผลไม้ อย่าหลงเชื่อขนมกรุบกรอบของทอด เพราะมันมีขายเยอะ 4. ออกกำลังกายเบาๆ 30 นาที วันเว้นวัน เช่นเดินเร็ว ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ ก็ช่วยเผาผลาญได้เยอะแล้ว 5. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ สุดท้ายอย่าลืมจิบน้ำบ่อยๆ จะช่วยอิ่มท้อง ดีท็อกซ์ของเสีย ที่สำคัญอย่ากดดันตัวเองให้หุ่นเพรียวเร็วเกินไป ค่อยๆทำ ค่อยๆปรับ สักวันจะเห็นผลลัพธ์อย่างแน่นอน แค่มีวินัยทำได้ต่อเนื่อง พุงต้องยุบแน่นอน ลองทำดู